สวัสดีครับวันนี้น้องพอจะมากินข้าวอีกแล้ววันนี้ ไม่ได้กินนอกบ้านเลย
อ้ามเลยอ้ามเลยอร่อยมา
โอ้โหเจ๋ง
ก กินข้าวใส่สาหร่ายด้วยนะวันนี้ เห็นไหมเห็นถ้วยข้าวหรือยัง
ๆไหน
ใส่สาหร่ายด้วย
ประมาณนี้ครับ เอาประมาณนี้ครับ
นะครับอ้าปากครับ
นี่ สาหร่ายน้ำจืด เดี๋ยวเรามัดคอก่อนไหม มัดคอก่อนครับ น้องพอดอาบน้ำแล้วต้องมัดคอด้วยครับ นี่
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็แปรงฟันกัน
จริงๆ
อ้ำหน่อยครั
อ้ำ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 อันนี้ของใคร
บ
อ่ะนั่งลง นั่งลงครับ กินข้าวนะ กินข้าวกับยายนะไหนไหนเอากล้องให้กล้องดูด้วยให้กล้องดูด้วย ไหน อันนี้น้องพอดกินข้าวครับนี่
คือว่าล็อกท้อง
นี่น้องพอดกินข้าวเดี๋ยวล็อกก่อน เดี๋ยวล็อกตัวก่อน นี่ตัวนี้มีที่ล็อกตัวด้วยนะนี่ล็อกตัวไว้เลย ล็อกตัวเด็กๆไว้เลย นี่
อ้ำหน่อยครับ อ้ำหน่อยครับปากครับ อ้าปากเลยครับอ้ำเด็กเก่งมากเลย
หมูเก่งมากเลย พอดเก่งมากเลยพอดสวัสดีครับเยี่ยงสวัสดีครับ เออ ไปกันนะ
อ้ำ บ๊ายบาย
บาย
พอจะกินข้าวรอนะครับ แม่ไปทำส้มตำ ทำกับข้าว พี่พออยู่กับแม่ ครับ มันขึ้นไม่ได้ครับ
โอ้โห ผู้ใดวะ
เอาอ้ำข้าวก่อนอ้ำเก่งมากเลย เก่งมากเลย เอาออกเลยนะ มันอึดอัดใช่ไหม อ่ะเอามันออกเลย
ไม่กินเลย
อ้ำก่อนอ้ำข้าวก่อนครับอ้าปากหน่อยครับ เสื้อไม่ต้องถอดนะครับ เสื้อถอดไม่ได้นะครับ ครับเอาค่ะ
เสียผมก่อน
อาค่ะ อ้ำ อร่อยมากเลย กินข้าวใส่สาหร่ายเลยวันนี้ อ้าม จุ๊บจุ๊บ ปากเด็กน้อยอยู่ที่ไหน ทำไมไม่อ้าล่ะคะ อ้าหน่อยเร็ว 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 เอากินข้าวด้วย เอากินข้าวด้วยครับ ปากเลยครับ อาทานางฟ้า อาทาเจ้าชาย อ้าปากหน่อยครับ อ้าปากหน่อยครับ ปากเด็กน้อยอยู่ไหนครับ อ้าหน่อยครับ อาเสก หนูจะเสกอะไร หนูสุขภาพแข็งแรง อ้ำ อ้ำครับ มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง โอมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง โอมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย โอมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง เพียง โอมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย โอมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง โอมาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง